ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Dragon Raja วันนี้คือวันที่ แปด ใช่ไหมแล้ววันนี้มันคือวันเกิดของผมเว้ยวันเกิดของผมแล้ว YouTube ผมอะครบ สองพัน sub วันนี้พอดี ผมก็เลยจะมาทำคลิปขอบคุณก็คือมาทำคลิปขอบคุณนี่แหละครับ ผมจะมาขอบคุณทุกคน แล้วก็วันเกิดของผมเนี่ยผมก็อยากจะตอบแทนท่านผู้ชมก็คือคลิปสัตว์เลี้ยงของผมอะที่มีคนไปเม้นขออะคือผมรวบรวมมาหมดแล้วเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปแล้วก็จัดสัตว์เลี้ยงให้ในวันนี้เลยสำหรับใครที่รู้ตัวว่ายังเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กด sub ให้ผม ก็ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของผมแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับสายแรกที่ท่านผู้ชมขอเข้ามาเยอะนะครับ ก็คือจะเป็นสายคิสายเนี้ยคนขอมาเยอะมาก สายคินะครับ สายคิจะทำกับสัตว์ตัวอาสัตว์มืดไม่ได้ จะทำได้แต่สัตว์แสงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป combo กับสายสายมืดเอาอีกทีนึง เดี๋ยวไปกันที่สัตว์แสงก่อนเลยดีกว่า แล้วก็เรื่องงบนะครับ งบว่าบางคนผมเห็นบางคนอ่ะมีเป็นหมื่นเพชร มีเป็นพันเพชร บางคนมีเป็นทอง มีเป็นล้านอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือสมมติว่าอันนี้คือใช่ไหมครับ อันเนี้ยราคาหนึ่งแสนสีฟ้า อันนี้ราคาห้าร้อยเพชร อันนี้ราคาหนึ่งพันเพชร คือถ้าใครงบน้อยก็ใช้ทองซื้อ ถ้าใครงบกลางๆก็ใช้สีม่วงไอ้การ์ดม่วงนะครับห้าร้อยเพชร ถ้าใครงบเป็นหมื่นเพชรก็ใช้อันนี้ครับ คือผมจะไม่มาบอกนะว่างบเท่าไหร่ เพราะว่าไม่นั้นอ่ะ มันจะคลิปมันจะยาวไงครับ เพราะว่าคนขอมาเยอะมาก เดี๋ยวไปกันที่สายคิก่อนเลยนะครับ สายคิที่ผมแนะนำนะครับ จะเป็นอันนี้ อันเนี้ยก็คืออันเดิมแหละที่ผมใส่อยู่ก็คือ มันบอกว่ามีอัตราเพิ่มเลเวลคิของเจ้าของเนี่ยค่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์เลี้ยงใช่ไหม เราก็ใส่อันนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่อันการ์ดเนี่ย การ์ดเนี่ยก็คือใส่เสริมคิ ถ้าคนตังเยอะก็เสริมคิอันนี้ไปครับ คิแปดร้อย สมมติว่าคิสัตว์เลี้ยงผมเนี่ยมันเป็น หนึ่งพัน นะครับ ค่ามาตรฐาน หนึ่งพัน แบบที่ไม่ใส่การ์ดนะ ถ้าเราใส่คิอ่า ถ้าเราใส่การ์ดเนี่ย การ์ดนี่มัน สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม ก็คือเอา หนึ่งพัน ไปคูณกับ สองจุดสี่ แล้วก็ไปบวก หนึ่งพัน อีกที มันก็จะเป็นประมาณ สามพันสี่ร้อย ครับ แต่ถ้าไอ้แปดร้อยเนี่ย มันก็คือเอา หนึ่งพัน ไปคูณแปด ก็คือ แปดพัน แล้วก็มาบวกอีก หนึ่งพัน ก็คือ เก้าพัน ถ้าคนงบเยอะก็ใช้อันนี้ครับ หรือถ้าคนงบกลางๆก็ใช้อันนี้ก็ได้เนี่ย ที่เป็น สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ย ส่วนผมงบไม่ค่อยมีไง ก็เลยต้องใช้อันนี้ไปก่อน นี่เลยครับ คือสายคิมีแค่สองอันเลย ก็คือมีออฟอันนี้ ก็คือออฟเพิ่มคิของเราตามจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคีสัตว์เลี้ยง ถ้าเราอยากได้แรงๆก็ใส่การ์ดที่มันแรงๆครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่า เอานั้นพี่เราเพิ่มคีแรงใช่ไหม เราก็ไปใส่การ์ดตัวนี้สิ เราก็ไปใส่การ์ดลดเกราะ M ลดเกราะฟิสิกส์มันสิ ไม่ได้นะครับ มันคนละอย่าง ต้านคีก็ต้านคี ป้องกัน M ก็ป้องกัน M ป้องกัน damage ก็ป้องกัน damage นะครับ แล้วผมจะกดโปรไฟล์ อ่ะ ที่โปรไฟล์ผม เห็นไหมครับ มันมีป้องกัน M ป้องกันฟิสิกส์ แล้วก็มีต้านคีครับ คือมันคนละส่วนกันนะ ส่วนอาชีพต่อไปนะครับ อาชีพต่อไปก็คือจะเป็นสายปืน อันเนี้ยคือหลายๆคนอยากให้ผมจัดสายปืนให้ดูมากว่าสายปืนเนี่ยควรจะใส่อะไรบ้าง สำหรับผมนะ สายปืนผมคิดว่าน่าจะเป็นเจาะเกราะกับตีย้ำ คือผมไม่ค่อยเห็นปืนเขายิงคีกันอะหรือบางคนชอบคีก็เหมือนเดิมครับ ก็แค่ใส่เจาะเกราะอันเนี้ย แล้วก็ ใส่คิอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ไป เจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะก็เหมือนเดิม เจาะเกราะจะใส่ได้แค่ตัวสีนี้ เพราะว่าตัวนี้จะใส่เจาะเกราะไม่ได้นะครับ เจาะเกราะเราจะใส่เป็น อันนี้คือผมใส่ตีย้ำนะครับ เจาะเกราะจะใส่เป็นอันนี้ครับ เลเวล เอ พี ของเจ้าของเนี่ยค่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ พี สัตว์เลี้ยง ก็คือเราใส่อันนี้เสร็จปุ๊บครับ เราก็ไปใส่การ์ดที่มันเจาะเกราะ เราก็อาจจะเป็น อ่า อันไหนคือเจาะเกราะ cooldown นี่ครับ ถ้างบเยอะนะครับ ถ้าอยากให้เจาะเกราะแรงๆ เราก็ใส่อันนี้ไปเลยสีส้ม ถ้างบน้อยก็ใส่สีม่วง ถ้างบเยอะก็ใส่สีอันนี้ครับ สีฟ้า อ่า งบน้อย งบน้อย แบบใช้ทองก็ใส่สีฟ้า แต่อันเนี้ยมันจะไป combo กับอันนี้ได้ครับ มันจะไป combo กับอันนี้ได้ สมมุติว่าเป็นสายปืน คุณเป็นสายปืนใช่ไหมครับ คุณก็ใส่การ์ด อันนี้คือผมเป็น M นะ เห็นปะ คือการ์ดที่ผมใส่อยู่มันจะบอกว่าอัตราลดป้องกัน M ของเป้าหมายอะค่าเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีฟิสิกส์ แต่ถ้าคุณเป็นสายปืนใช่ไหม ปืนคุณต้องเปลี่ยนการ์ดเป็นการ์ดละลายครับ คือผมใช้เบล แต่ของคุณเนี่ยต้องเป็นละลาย เพราะ เพราะว่าของคุณอ่ะมันเป็นสายปืน ปืนก็แค่เปลี่ยนจากลดป้องกัน M เป็นลดป้องกันฟิสิกส์แล้วครับ แล้วก็ไปใส่การ์ด การ์ดโจมตีแทน การ์ดโจมตีฟิสิกส์ คือถ้าการ์ดเนี่ยมันจะได้ทั้งโจมตีฟิสิกส์และโจมตี M นะครับ ถ้าสีม่วงมันจะเพิ่ม หกสิบ ถ้าสีแดงจะเพิ่ม หนึ่งร้อย แต่ถ้าเป็นสีฟ้าจะเพิ่มแค่ สามสิบ นะครับ ก็อันนี้แหละคือสายปืนที่ผมแนะนำนะ ถ้าอยากตีแรงๆนะครับ ตีแรงก็เหมือนเดิมแหละ ก็ใส่ตรงนี้เป็นเจาะเกราะ แล้วก็ไปลดเกราะของศัตรู คืออย่าลืมนะครับว่าใส่เป็นลดเกราะฟิสิกส์ ไม่ใช่ใส่เป็นลดเกราะเบลอย่างผมนะ ละลายนะครับ ฟิสิกส์คือละลาย เบลคือลด M นะครับ ใส่ละลายนะครับสำหรับสายปืน มีแค่นี้แหละครับ ถ้าอยากแบบยังไงอะถ้าอยากเพิ่มก็ได้ครับ สมมุติว่าตีแรงปืนตีแรงแล้วนะ อันนี้คือที่ผมแนะนำนะ ปืนตีแรงแล้ว อาจจะอยากได้เป็นโจมตีย้ำ โจมตีย้ำก็ใส่เป็นอันนี้ไปครับ อันนี้คืออันนี้คือโจมตีย้ำ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นปืนตีแรงคิก็ใส่เป็นอันนี้ไปครับ แล้วแต่ แล้วก็ถ้าคิก็ไปใส่การ์ดคิ ถ้าโจมตีย้ำก็ไปใส่การ์ดโจมตีย้ำครับ มีแค่นี้เลยสำหรับสายปืนที่ผมแนะนำนะ คือเน้นเจาะเกราะน้ำก่อน แล้วจะเป็นโจมตีย้ำหรือขีก็ได้ แล้วแต่ครับ แล้วแต่จะเลือก ต่อไปจะเป็นสายดาบตีแรงนะครับ ดาบตีแรงหรือว่าทุกอาชีพอะถ้าอยากตีแรงอะทุกอาชีพถ้าอยากตีแรงนะครับ ถ้าดาบใส่เหมือนปืนเมื่อกี้เลยที่ผมบอกไป แต่ว่าถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นใครอะถ้าเป็นเวทมนต์ใช่ เป็นเวทมนต์ก็คือ assassin กับ sup ก็คือตรงเนี้ยครับ ตีแรงใช่ไหมอยากเป็น assassin กับ sup ที่อยากตีแรงก็เปลี่ยน อ่า อันเนี้ยโจมตีย้ำเนี่ยครับ ให้เป็นเจาะเกราะ ก็คืออันนี้ อ่า ไม่ใช่อันนี้ แล้วก็ไปใส่การ์ดเหมือนผมก็คือการ์ดเบลครับ การ์ดเบล แล้วก็ไปใส่การ์ดเพิ่มโจมตีของสัตว์ เพราะว่าไอ้อันเนี้ยมันจะลดเกราะป้องกันของสัตว์ใช่ไหม มันจะตามจำนวนของโจมตีเรา เราก็ใส่ไปใส่การ์ดโจมตีเพิ่มครับ อันเนี้ยคือสำหรับสาย เวทที่ตีแรง แต่ถ้าเป็นสายดาบหรือปืนที่ตีแรงก็อย่างที่ผมบอกไปในสายปืนคือเหมือนกันเลยครับ ใช้เหมือนกัน เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอ่ะมันไม่ได้แยกอาชีพอาชีพอาชีพครับ มันจะแบ่งเป็นสองคลาสใหญ่ๆก็คือคลาสปืนอ่าไม่ใช่คลาสปืนคลาสโจมตีฟิสิกส์กับคลาสโจมตีเวทเวทก็คือ assassin กับ sup โจมตีฟิสิกส์ก็คือปืนกับดาบแค่แค่นั้นแหละครับ ถ้าใครอยากตีแรงก็ทำเหมือนที่ผมทำสายปืน ถ้าใครอยากตีเวทแรงก็ เอ พี เหมือนเดิมครับ แต่ตรงเนี้ยให้เปลี่ยน แต่ตรงเนี้ยไม่ใช่ให้เปลี่ยนให้ใช้เหมือนผมก็คือใช้ belt ลดเกราะป้องกัน M ของศัตรู ต่อไปเป็นอาชีพโซนครับ โซในความคิดของผมนะครับ ที่ผมเจอมากับตัวที่ผมโดนหนึ่งหนึ่งมาแล้วนะครับ โซเน้นเป็นลด cooldown ครับ โหดมากผมแนะนำนะ เรื่องแกนก็เหมือนกัน แกนโซควรจะเป็นลด cooldown นะครับ ไปเดี๋ยวไปเอาลด cooldown ก่อน ลด cooldown ไปจัดแสงก่อนนะครับ จัดแสงก่อนก็คือก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนตรงนี้ครับ แค่นี้ครับ เปลี่ยนตรงนี้เลยครับ คือมันง่ายๆเลย ถ้าอยาก เนี่ย เห็นปะคือมันวน loop เดิมๆเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าอยากตีแรงก็ใส่ลด เอ พี ถ้าอยากคิก็เสริมคิ แต่ถ้าอยากลด cooldown สำหรับโซนะครับ โซผมจะเน้นเป็นลด cooldown ให้ ก็นี่เห็นปะอัตราเพิ่มเลเวล cooldown ของเจ้าของค่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของสัตว์เหมือนเดิมเลยครับ ส่วนการ์ดก็ไปใส่การ์ดลด cooldown อันไหน นี่ลด cooldown ถ้างบน้อยก็ใส่เป็นสีฟ้า อ่า สีม่วง ถ้างบน้อยจะแบบไม่มีเพชร เอาเพชรไปทำอย่างอื่น ก็ใส่เป็นสีฟ้าครับ ง่ายๆเลยครับ ลด cooldown เสร็จนะครับ ลด cooldown ของโซเสร็จ ถ้าสมมุติว่าตังเหลือนะครับ ตังเหลือเราก็อาจจะมาใช้เหมือนผม ก็คือลดเกราะป้องกัน M ของศัตรู แล้วก็ใส่การ์ดเพิ่มโจมตี แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเลย ง่ายๆ มันวน loop มากครับ สายแบบสายสัตว์เนี่ย คือมันวน loop อยู่แค่นี้เลย ถ้าอยากได้ลด cooldown ก็ไปเสริมแค่เนี้ย ไม่มีอะไรครับ ง่ายๆเลยครับ สายสัตว์ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นสายถึก สายถึกเนี่ยผมบอกเลยว่าจะได้เปรียบ เพราะว่าสัตว์สองตัวสามารถยัดถึกได้หมดเลย แบบโหดมากๆ สายถึกเนี่ย ถ้าใครอยากเล่นสายถึกนะครับ สัตว์อะแม่งโคตรได้เปรียบเลย เพราะว่าสัตว์แม่งใส่สายถึกได้หมดเลย สำหรับสายถึกนะครับ สัตว์ตัวแรกที่ผมใส่ก็คือสายถึกคือเน้นแทงใช่ไหม เน้นแทงก็คือเราจะรับ damage ทั้งฟิสิกส์ทั้งเวท ก็คือใส่อันนี้เลยครับ เห็นปะ เพิ่ม อ่า อัตราเพิ่มป้องกันฟิสิกส์ของเจ้าของค่าเป็น สี่ร้อยสี่ อ่า สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มป้องกัน M ของเจ้าของค่าเป็นค่าเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ของป้องกัน M สัตว์เลี้ยง แล้วส่วนการ์ด การ์ดเราก็ไปใส่ป้องกัน M กับป้องกันฟิสิกส์ครับ ก็คืออันไหนอะ การ์ดป้องกันนี่ครับ การ์ดป้องกัน M และป้องกันฟิสิกส์ ถ้างบน้อยก็เหมือนเดิมครับ สีม่วง สีม่วงงบน้อย ถ้างบ ถ้าเพชรไม่มี ก็ใส่เป็นสีฟ้าแทนครับ แค่นี้เลยครับ ไม่มีอะไรเลยสายถึก แต่ว่ามันจะเห็นปะ ถ้าสายอื่นอะสังเกตปะ ผมจะให้ใส่แค่อันเดียว แล้วที่เหลือก็แล้วแต่คุณว่าคุณอยากได้คีหรืออะไรก็ไปเสริมเอา แต่สายถึกเนี่ยคือมันมีฟิกมาเลยครับ มีฟิกมาเลยให้สองอันเต็มๆเลยครับ สองอันเต็มๆเลย แล้วก็สีม่วงนี่ สีม่วงนี่ก็ถึกได้อีกครับ สีม่วงถึกใช่ไหม อันเนี้ยคือจะสังเกตนะ ตั้งแต่ที่ผมอธิบายมา คือคนจะขอเป็นคีกระเจาะเกาะกันเยอะมาก สายถึกแล้วก็ไปใส่อันนี้เนี่ยครับ ก็คืออันนี้ลดอัตราคริของเป้าหมายค่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีฟิสิกส์สัตว์เลี้ยง แล้วก็อีกอันนึงก็จะใส่เป็นอะไร อันนี้ครับ ลดอัตรา เอ พี ก็คือลดการเจาะเกราะของเป้าหมาย และลดคริของเป้าหมายครับ ค่าเป็น อ่า ค่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีฟิสิกส์ ส่วนอันนี้ไอการนี้เราก็ใส่เหมือนเดิมครับ ใส่เป็นโจมตีฟิสิกส์และ เอ็ม ของสัตว์เพิ่มขึ้น ถ้างบเยอะก็ใส่เป็นสีแดงไปเลยครับ นี่แหละครับ คือสายถึก สายถึกแม่งใส่ได้ครบสี่ช่องเลย สำหรับ support นะ สายถึกแม่งโคตรได้เปรียบ ถ้าใครเล่นสัตว์เป็นสายถึกอะผมบอกเลย เอาเรื่องจัด <laughs> เพราะว่ามันสามารถ combo ได้หมดเลย เพราะว่าสายถึกคงไม่ไปใส่แบบลด cooldown ของเป้าหมายแล้วใช่ไหม เพราะว่ามันไม่ได้ผลไง เพราะว่าลด cooldown ของเป้าหมายอาจจะลดแค่ sup ที่มันลด cooldown เยอะๆ แต่ว่าถ้าเราใส่ลด อ่า ลดอะไรอะ ลดคริกับลด เอ พี เนี่ย คือทุกคนในทุกอาชีพอะแม่งชอบใส่คริกับ เอ พี อยู่แล้ว คริกับเจาะเกราะ เพราะฉะนั้นสายถึกเนี่ยได้เปรียบมากครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ มีคนมาขอผมเหมือนกันประมาณคนหนึ่งมั้ง สายฮิว สายฮิวในสัตว์ไม่มีนะครับ มีแต่เพิ่มเลือด ถ้าอยากได้เลือดอย่างเงี้ยมี แต่ถ้าอยากได้ฮิวไม่มีนะครับสัตว์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ที่ผมมาทำให้กับท่านผู้ชมสำหรับสายสัตว์ต่างๆที่คุณผู้ชมขอเข้ามา คือมันมีแค่นี้นะครับ วนลูป จะสังเกตที่ผมพูดนะครับ คือมันจะวนลูปกันอยู่อย่างนี้แหละ อันนี้ใส่อันนี้ อันนี้ใส่อันนี้ มีแค่นี้เลยครับ ไม่มีอันไหนเลย ถ้าสมมุติว่าอยากได้ cooldown ก็ใส่ไป แล้วก็อยากเสริมอะไรก็ใส่ไปครับ มันไม่มีอะไรยาก แต่วันนี้ผมไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับรายละเอียดตัวเลขให้ฟังนะ เพราะว่าถ้ามาพูดรายละเอียดตัวเลขเนี่ย ผมต้องวิเคราะห์ทุกชิ้นเลย แล้วมันจะนานครับ คลิปมันจะแบบกลายเป็นครึ่งชั่วโมงไปอะ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่กด sub ผมมาจนถึง สองพัน sub ถ้าใครยังไม่ได้กด sub กดให้หน่อยนะครับ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดของผมละกัน <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาดูเข้ามารับชมกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า